สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะอายที่จะคุยกัน แต่มันสำคัญมากจริง ๆ นะครับ คุณรู้ไหมครับว่า 7 ใน 10 ของผู้ชายอายุ 60 ปีขึ้น ไปยังคงทำสิ่งนี้อยู่ แต่ 8 ใน 10 คนกำลังทำผิดวิธีโดยที่ไม่รู้ตัว และนั่นอาจทำให้คุณเสียความสามารถในการแข็งตัวได้เลยนะครับ ผมพูดถึงเรื่องการช่วยตัวเองครับ หรือที่คนไทยเรียกกันว่า ชักว่าว นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน ผมขอสรุปสั้นๆก่อนนะครับ ว่าวันนี้เราจะพูดถึง 10 ความเสี่ยงที่สำคัญ พร้อมทั้งวิธีแก้ปัญหาแต่ละข้อ ได้แก่ การแยกตัวจากสังคม บาดแผลเล็กๆ บนผิวหนัง การสูญเสียความรู้สึกไว การปกปิดอาการหย่อนสมรรถภาพ การกดทับเส้นประสาทจากท่าทางที่ผิด การใช้มันเป็นทางออก ทางอารมณ์เพียงอย่างเดียว ความรู้สึกผิด ภาวะเลือดคั่งในอุ้งเชิงกราน ผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำอสุจิ และการขาดการเชื่อมต่อกับความเป็นจริง ถ้าคุณอยากฟังแบบละเอียด ดูต่อไปนะครับ แต่ถ้าอยากได้แค่สรุป กระโดดไปที่นาทีสุดท้ายได้เลยครับ ผมแพทย์หญิง มาลินี อนันตกูล ครับ ทำงานในสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว และสุขภาพผู้สูงอายุมากกว่า 15 ปีแล้ว เคยดูแลผู้ป่วยหลายพันคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพทางเพศ และวันนี้ผมอยากจะแชร์ข้อมูลที่หลายคนไม่กล้าถาม แต่อยากรู้มากจริง ๆ คนส่วนใหญ่คิดว่าการช่วยตัวเองมันดีหรือไม่ดีขาวหรือดำ แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมากครับ ไม่ใช่ว่าคุณทำหรือไม่ทำ แต่เป็นเรื่องของว่าคุณทำอย่างไร ทำแบบไหน และทำไปเพื่ออะไร ในฐานะแพทย์ที่เจอเคสมามากมาย ผมเห็นผู้ชายหลายคนที่ทำสิ่งนี้โดยไม่รู้ว่ากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ และนั่นทำให้ผมตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ มาเริ่มกันที่ความเสี่ยงข้อแรกนะครับ นั่นคือการแยกตัวจากสังคม หรือ Social Isolation ครับ คุณรู้ไหมครับว่า ปัญหานี้มันไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายเลย มันเกี่ยวกับจิตใจ และการเชื่อมต่อกับคนอื่นมากกว่า ผมเคยมีคนไข้คนหนึ่งลุงวัย 65 ปี มาหาผมด้วยอาการซึมเศร้า พอคุยกันลึกๆเข้าไป เขาบอกว่าหลังจากที่เลิกกับภรรยา เขาเริ่มหาความสุขจากการช่วยตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่อยากออกไปเจอใครเลย ไม่ไปงานรวมญาติ ไม่ไปวัด ไม่ไปตลาดนัด แทบไม่มีชีวิตสังคมเลยครับ ปัญหาคือ เมื่อคุณพึ่งพาการช่วยตัวเองเป็นแหล่งความสุขเพียงอย่างเดียว มันจะกลายเป็นการทดแทนความสัมพันธ์กับคนจริง ๆ แทนที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติ คุณจะเริ่มหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น หลีกเลี่ยงการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ๆ และนั่นมันอันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เพราะการมีสังคมที่ดี มันช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี ลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อม และช่วยให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นด้วย แล้วจะแก้ยังไงครับ วิธีแก้ง่ายๆ คือ ตั้งกฎกับตัวเองว่าต้องออกไปพบปะคนอื่นอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง อาจจะไปวัด ไปตลาดนัด ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ หรือเข้าชมรมผู้สูงอายุในชุมชน ถ้ามีความสัมพันธ์กับคนจริงๆ การช่วยตัวเองก็จะกลับมาเป็นแค่ส่วนเสริมของชีวิต ไม่ใช่เป็นศูนย์กลางของชีวิตครับ ต่อมาเป็นความเสี่ยงข้อที่ 2 นั่นคือบาดแผลเล็กๆ บนผิวหนัง หรือที่เราเรียกว่า Microlesions ครับ เรื่องนี้มันฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ เพราะว่าผิวหนังของเราเมื่ออายุมากขึ้น มันจะบางลงและเปราะบางขึ้น เหมือนกระดาษที่เก็บไว้นานๆ จะเริ่มแห้งกรอบง่าย หลายคนคิดว่าใช้น้ำลายก็พอแล้ว หรือไม่ใช้อะไรเลยก็ได้ แต่นั่นมันผิดครับ การขัดถูโดยไม่มีสารหล่อลื่นที่เหมาะสม หรือการใช้วิธีที่รุนแรงเกินไป มันจะทำให้เกิดรอยถลอกเล็กๆ ที่คุณอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันเป็นประตูให้เชื้อโรคเข้าไปได้ครับ ผมเคยเจอคนไข้ที่มีอาการอักเสบบริเวณนั้น เพราะเรื่องพวกนี้ต้องมารักษาด้วยยาปฏิชีวนะเลยทีเดียว อีกอย่างนะครับ ถ้าคุณมีโรคเบาหวาน ซึ่งคนไทยอายุ 60 ขึ้นไปประมาณ 1 ใน 3 คนจะมีโรคนี้ การที่มีแผลเล็กๆ มันอันตรายมากขึ้นเป็น 2 เท่าเลย เพราะว่าคนเบาหวานแผลหายช้า และเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากกว่าคนปกติ วิธีแก้ก็ง่ายครับ ใช้สารหล่อลื่นที่เหมาะสม แนะนำเป็นพวก water based lubricant ครับ ซื้อได้ตามร้านขายยา ไม่แพง ประมาณ 200 ถึง 300 บาทก็ได้ของดีๆ แล้ว อย่าใช้สบู่ ยาสระผม หรือน้ำมันพืชธรรมดานะครับ พวกนั้นอาจทำให้ระคายเคืองได้ และที่สำคัญทำอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องรีบร้อน เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเราต้องการเวลามากขึ้นในการตอบสนอง นั่นมันเป็นเรื่องปกติครับ ความเสี่ยงข้อที่ 3 ที่ผมอยากจะพูดถึง คือการสูญเสียความรู้สึกไว หรือ desensitization ครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้ตัวเลยนะครับ คุณเคยสังเกตไหมว่า ยิ่งทำบ่อยๆ ยิ่งต้องใช้แรงมากขึ้น หรือต้องใช้เวลานานขึ้น กว่าจะถึงจุดสุดยอด นั่นแหละครับ คือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังสูญเสียความไวไป สมองและระบบประสาทของเราทำงานแบบนี้ครับ ถ้าคุณให้สิ่งเร้าที่รุนแรงเกินไปบ่อยๆ มันจะเริ่มชินกับระดับการกระตุ้นนั้น แล้วก็ต้องการการกระตุ้นที่มากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนที่กินพริกจัดบ่อยๆ แล้วเริ่มรู้สึกว่าพริกแบบปกติมันไม่เผ็ด ก็คล้ายๆกันครับ ปัญหาใหญ่คือ เมื่อคุณชินกับการกระตุ้นที่รุนแรงจากมือของคุณเอง ตอนที่คุณมีความสัมพันธ์กับคนจริงๆ คุณอาจจะพบว่าตัวเองตอบสนองได้ไม่ดี หรือไม่สามารถถึงจุดสุดยอดได้เลย นั่นมันส่งผลต่อความมั่นใจและความสัมพันธ์ของคุณอย่างมากครับ ผมเคยมีคนไข้ผู้ชายวัย 58 ปี มีแฟนใหม่หลังจากเป็นม่ายมา 5 ปี แต่เมื่อถึงเวลาที่จะมีเซ็กส์จริง ๆ เขากลับทำไม่ได้ เขามาปรึกษาผมด้วยความอับอายมาก พอคุยกันลึกๆ ก็พบว่าช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เขาช่วยตัวเองด้วยวิธีที่รุนแรงมากและบ่อยมาก จนร่างกายชินกับมันแล้ว วิธีแก้คือให้ลดความถี่ลงครับ ถ้าตอนนี้คุณทำวันละครั้ง ลองลดเหลือสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง และเปลี่ยนเทคนิคให้อ่อนโยนลง ใช้เวลามากขึ้น ไม่ต้องเร่งรีบ ให้ร่างกายได้ฟื้นฟูความไวทางความรู้สึกกลับมา อาจจะใช้เวลา 2-3 เดือน แต่มันคุ้มค่าครับ มาต่อที่ความเสี่ยง ข้อที่ 4 คือการปกปิดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือที่เรียกว่า erectile dysfunction ครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะหลายคนใช้การช่วยตัวเองเพื่อหนีจากปัญหาที่แท้จริง เป็นยังไงนะหรือครับ บางคนมีปัญหาแข็งตัวไม่ได้ เวลาอยู่กับคนจริง แต่พอช่วยตัวเองคนเดียวก็ทำได้ แล้วก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นครับ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องไหลเวียนโลหิต โรคหัวใจ เบาหวาน หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำ ผมเคยเจอคนไข้ที่มาตรวจพบว่ามีหลอดเลือดหัวใจตีบ โดยที่อาการแรก ๆ ที่เขามีคือแข็งตัวไม่ดี แต่เขาไม่ได้ใส่ใจ เพราะคิดว่าช่วยตัวเองยังได้อยู่ รอจนกระทั่งมีอาการเจ็บหน้าอก แล้วถึงมาหาหมอเกือบจะสายไปแล้วครับ ถ้าคุณสังเกตว่าการแข็งตัวของคุณไม่ค่อยดีเท่าเมื่อก่อน หรือต้องใช้เวลานานกว่าจะแข็ง หรือแข็งได้แต่ไม่แข็งมากพอ อย่าปล่อยผ่านไปนะครับ มาพบแพทย์เลย เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ การตรวจเช็คกับหมอไม่ได้น่าอายอะไรเลยครับ มันเป็นเรื่องของสุขภาพ เหมือนไปตรวจความดัน หรือเช็คน้ำตาลในเลือดนั่นแหละ ความเสี่ยงข้อที่1นะครับ ที่หลายคนไม่รู้จริง ๆ คือการกดทับเส้นประสาทจากท่าทางที่ผิดครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่มันเกิดขึ้นจริง ๆ นะ โดยเฉพาะกับคนที่ทำขณะนั่งหรือนอนในท่าที่ไม่เหมาะสม เวลาคุณทำในท่าที่บีบอัด เช่น นั่งยองๆ หรือนอนคว่ำ มันอาจจะทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทบริเวณขาหนีบได้ครับ โดยเฉพาะเส้นประสาท pudendal nerve ที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณความรู้สึกจากอวัยวะเพศไปยังสมอง การกดทับเส้นประสาทนี้นานๆ อาจทำให้เกิดอาการชา หรือสูญเสียความรู้สึกได้ครับ ผมแนะนำให้ทำในท่านอนหงายหรือนั่งบนเก้าอี้ที่สบายครับ อย่าทำในห้องน้ำขณะนั่งโถ เพราะท่านั้นมันบีบอัดเส้นประสาทมาก และอย่าใช้เวลานานเกินไป ถ้าต้องใช้เวลามากกว่า 20 ถึง 30 นาที อาจจะหยุดพักก่อนนะครับ มาถึงความเสี่ยง ข้อที่ 6 ซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าร่างกาย นั่นคือการใช้มันเป็นทางออก ทางอารมณ์เพียงอย่างเดียว ครับ หลายคนใช้การช่วยตัวเอง เป็นวิธีจัดการกับความเครียด ความเหงา ความวิตกกังวล หรือความเศร้า แทนที่จะหาวิธีรับมืออื่น ๆ ที่มีสุขภาพดีกว่า ปัญหาคือ ถ้าคุณพึ่งพาวิธีนี้เป็นทางเดียวในการรับมือกับอารมณ์เชิงลบ มันจะกลายเป็นวงจรอุบาทครับ เวลาเครียดก็ทำ เวลาเหงาก็ทำ เวลาเศร้าก็ทำ แทนที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ นั่นเหมือนกับคนที่เครียด แล้วดื่มเหล้า มันช่วยได้ชั่วคราว แต่ไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริง วิธีแก้คือหาช่องทางระบายอารมณ์อื่น ๆ เพิ่มเติมครับ เช่น ออกกำลังกาย ไปเดิน ทำสมาธิ คุยกับเพื่อน เขียนไดอารี่ หรือทำงานอดิเรกที่ชอบ ถ้ารู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ หรือซึมเศร้าจริง ๆ ควรไปปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะครับ ไม่ต้องอายครับ การดูแลสุขภาพจิตมันสำคัญเท่ากับการดูแลสุขภาพกายเลย ความเสี่ยงข้อที่ 7 เป็นเรื่องที่หลายคนมีปัญหา นั่นคือความรู้สึกผิดหรือความละอายใจ ครับ โดยเฉพาะในสังคมไทยที่เรายังมีกรอบความคิดแบบเกาะอยู่ หลายคนคิดว่าการช่วยตัวเองมันบาป มันผิด มันน่าอับอาย โดยเฉพาะคนที่เคร่งศาสนา ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า จากมุมมองทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ การช่วยตัวเองมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องบาป มันเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมทางเพศที่เป็นธรรมชาติ ที่สำคัญคือต้องทำอย่างมีสติ ไม่ให้มันกลายเป็นสิ่งที่ครอบงำชีวิต หรือส่งผลเสียต่อสุขภาพสำหรับมุมมองทางศาสนา แต่ละศาสนาก็มีความเห็นไม่เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือคุณต้องสบายใจกับสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณรู้สึกผิดหรืออึดอัดมาก อาจจะต้องหาจุดสมดุลที่เหมาะกับความเชื่อและค่านิยมของตัวเองครับ การปรึกษากับพระอาจารย์ หรือผู้นำทางจิตวิญญาณที่คุณเคารพนับถือ อาจจะช่วยให้คุณมีความเข้าใจที่ดีขึ้น สิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นคือ คุณมีความรู้สึกผิดเป็นเรื่องเป็นราวจนส่งผลต่อสุขภาพจิต ถ้าถึงจุดนั้นควรพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาถึงความเสี่ยงข้อที่ 8 แล้ว นั่นคือภาวะเลือดคั่งในอุ้งเชิงกราน หรือ pelvic congestion ครับ อันนี้เป็นเรื่องทางการแพทย์ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับ ถ้าคุณทำบ่อยเกินไป โดยเฉพาะแบบที่ถึงจุดสุดยอด แต่ไม่ปล่อยน้ำอสุจิออกมา หรือหยุดตัวเองก่อนที่จะถึงจุด มันอาจทำให้เกิดการคั่งของเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกรานได้ครับ อาการที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น ปวด หรือรู้สึกไม่สบาย บริเวณขาหนีบ อัณฑะหนักๆ บวมๆ หรือปวดเรื้อรัง บางคนอาจจะปวดหลังส่วนล่าง หรือรู้สึกไม่สบาย เวลานั่งนานๆ ถ้าคุณมีอาการพวกนี้ ควรมาพบแพทย์นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ วิธีป้องกันง่ายๆ คือทำให้ครบวงจร ถ้าเริ่มแล้วก็ทำจนจบ อย่าหยุดกลางคัน และไม่ควรทำบ่อยเกินไป ให้ร่างกายมีเวลาพักผ่อนและฟื้นฟูนะครับ ความเสี่ยงข้อที่ 9 คือผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำอสุจิ ครับ เรื่องนี้อาจจะไม่สำคัญสำหรับคนที่ไม่ได้วางแผนจะมีลูกแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังต้องการ หรือกำลังพยายามมีลูกอยู่ มันสำคัญมากครับ การหลั่งบ่อยเกินไป อาจทำให้ปริมาณ และความเข้มข้นของน้ำอสุจิลดลง แม้ว่าร่างกายจะผลิตตัวอสุจิอยู่ตลอดเวลา แต่มันต้องใช้เวลาประมาณ 48 ถึง 72 ชั่วโมง ในการสร้างน้ำอสุจิที่มีคุณภาพดี ถ้าคุณหลั่งทุกวันหรือวันละหลายครั้ง คุณภาพของมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับ ถ้าคุณกำลังพยายามมีลูกอยู่ แนะนำให้เว้นระยะห่างระหว่างการหลั่งประมาณ 2 ถึง 3 วัน เพื่อให้มีโอกาสสูงสุดที่น้ำอสุจิจะมีคุณภาพดีครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ ความเสี่ยงข้อที่ 10 คือการขาดการเชื่อมต่อกับความเป็นจริง หรือ disconnection from reality ครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในยุคที่เรามีสื่อลามกออนไลน์มากมาย บางคนดูสื่อพวกนั้นบ่อยจนเริ่มมีความคาดหวังที่ไม่สมจริงเกี่ยวกับเซ็กส์และร่างกาย ในหนังโป๊ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบ การกระทำเร็ว ตัวแสดงหุ่นดีทำได้นานมาก แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ชีวิตจริงมันไม่ได้perfect ขนาดนั้น และเมื่อคุณติดภาพพวกนั้นมากเกินไป คุณอาจจะพบว่าคุณตอบสนองต่อคนจริง ๆ ไม่ได้ หรือรู้สึกผิดหวังกับการมีเซ็กส์จริง ๆ วิธีแก้คือ ลดการดูสื่อลามก หรือเลิกเลยก็ดี ลองกลับมาใช้จินตนาการหรือความทรงจำของตัวเองครับ การตื่นเต้นที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณเห็น แต่มาจากสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณจดจำได้ สิ่งที่คุณคาดหวัง จะได้สัมผัส นั่นคือความตื่นเต้นที่แท้จริงครับ เอาล่ะครับพี่น้องทุกท่าน เรามาถึงส่วนถามตอบกันแล้วนะครับ ผมรู้ว่ามีหลายคนอยากถามคำถามเหล่านี้ คำถามแรก ทำบ่อยแค่ไหนถึงจะเรียกว่าปกติครับ ตามหลักวิชาการแล้ว ไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับ แต่โดยทั่วไปสำหรับผู้ชายวัย 60 ถึง 70 ปี ถ้าทำสัปดาห์ละ 1 ถึง 3 ครั้ง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็ไม่เป็นไร ถ้ามากกว่านี้แต่ไม่ได้ส่งผลเสียต่อชีวิตประจำวัน ก็ไม่น่ากังวล สิ่งสำคัญคือมันต้องไม่รบกวนชีวิตประจำวัน ไม่ทำให้เลิกทำสิ่งอื่นที่สำคัญ และไม่ทำให้เกิดอาการไม่สบายทางกายหรือใจครับคำถามที่ 2 บางคนบอกว่าถ้าไม่ใช้จะฝ่อ แต่บางคนบอกว่าใช้มากเกินไปไม่ดี แล้วจริงๆ มันเป็นยังไงครับ นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ความจริงคือทั้งสองมุมมองมันมีเหตุผลของมันครับ ถ้าคุณไม่มีกิจกรรมทางเพศเลยเป็นเวลานาน ระบบไหลเวียนเลือดและกล้ามเนื้อบริเวณนั้น อาจจะไม่แข็งแรงเท่าที่ควร แต่ถ้าคุณทำบ่อยเกินไป ด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจเกิดปัญหาตามที่ผมเล่าไปแล้ว คำตอบคือ หาจุดสมดุลครับ ทำในปริมาณที่พอเหมาะ ใช้เทคนิคที่ถูกต้อง และฟังเสียงจากร่างกายของตัวเอง คำถามที่ 3 ผมรู้สึกผิดทุกครั้งที่ทำ เพราะผมเป็นคนเคร่งศาสนา ควรทำยังไงดีครับ คำถามนี้ละเอียดอ่อนมากครับ ผมในฐานะแพทย์ บอกได้ว่ามันไม่ได้ผิดทางการแพทย์ แต่เรื่องความเชื่อทางศาสนานั้น คุณอาจต้องปรึกษากับพระอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือครับ สิ่งที่ผมอยากเน้นคือ ถ้าความรู้สึกผิดนั้นรุนแรงมาก จนส่งผลต่อสุขภาพจิต เช่น ซึมเศร้า วิตกกังวลเกิน หรือทำให้คุณไม่มีความสุขในชีวิต คุณควรพูดคุยกับนักจิตวิทยาหรือที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณนะครับ การมีความสมดุลระหว่างความเชื่อ และความต้องการทางร่างกายมันสำคัญมากครับ คำถามสุดท้าย ถ้าผมมีภรรยาแล้ว ยังควรช่วยตัวเองอีกไหมครับ คำตอบคือขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองครับ บางคู่เขาเปิดใจกับเรื่องนี้ บางคู่ไม่ค่อยสบายใจ สิ่งสำคัญคือการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าคู่ของคุณไม่มีปัญหา และมันไม่ได้ทดแทนความใกล้ชิดระหว่างคุณสองคน มันก็โอเคครับ แต่ถ้าคุณพบว่าคุณกำลังหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์กับคู่ครอง เพื่อไปช่วยตัวเอง นั่นคือสัญญาณเตือนว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องในความสัมพันธ์ของคุณ และควรจะคุยกันให้ชัดเจนครับ พี่น้องทุกท่านครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากจะสรุปสั้นๆให้นะครับ การช่วยตัวเองมันไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีแบบขาวดำครับ มันเป็นเรื่องของว่าคุณทำอย่างไร ทำเพื่ออะไร และมันส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไร จงฟังเสียงจากร่างกายของคุณ ใช้สติในการทำ และถ้ามีอาการผิดปกติอะไรก็อย่าลังเลที่จะมาพบแพทย์นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นศูนย์กลางของชีวิต อย่าใช้มันหนีจากปัญหา และอย่าลืมว่าความสัมพันธ์กับคนจริง ๆ มันมีค่ามากกว่าเสมอครับ การมีชีวิตสังคมที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้มันสำคัญกว่าการช่วยตัวเองเยอะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการข้อมูลนี้ด้วยนะครับ และกดติดตามช่องของเราด้วย เพราะในคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่อง 10 วิธีการช่วยตัวเองที่ถูกต้องและปลอดภัย พร้อมทั้งเทคนิคการดูแลสุขภาพทางเพศสำหรับผู้สูงอายุอย่างครบถ้วน ถ้ามีคำถามหรืออยากให้พูดถึงเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคำถาม และถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางเพศ หรือเรื่องอื่น ๆ ที่ต้องการปรึกษาแบบส่วนตัว สามารถนัดหมายมาพบได้ที่คลินิกเลยครับ การดูแลสุขภาพมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือความรับผิดชอบที่เรามีต่อตัวเองครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีชีวิตที่สมดุลนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ